นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แม่ยังไม่ไม่ขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่งอ่า มันมันมาประเด็นอีเงิบก่อน อ่า มันมีมีคนทำคลิปว่า เออทำไมอีเงิบเวลาพูดกับหลวงปู่เสือทำไมมันไม่จ้องตา แม่จะวิเคราะห์ไว้เป็นสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง นี่เป็นการวิเคราะห์นะ และก็เป็นการ บอกเล่ามาจากครูบาอาจารย์ เนาะ คนที่ไม่กล้าสบตา เวลาพูดกับพระ แบบนี้ค่ะ มีประเด็นที่หนึ่งเนี่ย คือเขาอะ ไปทำของมา เออไปทำของมา แล้วก็ ของเขาอะบารมี เขาเรียกว่ามันเป็นสายดำ เออหรือสิว่าของต่ำก็ได้เออหรืออันนี้เป็นการวิเคราะห์นะคะ จากที่ พฤติกรรม ที่ครูบาอาจารย์สอนมาว่า ถ้าเจอแบบนี้ให้รู้เลยว่าคนคนนี้เขา เขาเล่นของนะหรือเล่นของต่ำแบบนี้ค่ะ อืม แล้วก็ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนาะอาจจะแบบว่าเขาก็อยากจะทำให้ตัวเองดูดี ไม่ได้เอาด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาแบบนี้นะ อืม ทีนี้พอมาเจอผู้มีบารมีสูงส่ง เอ่อซึ่งท่าน หลุดพ้นแล้วจากคำว่าโลภโกรธหลง และท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ ที่ น่านับถือและศรัทธา คือท่านเป็นผู้มีบารมี สูงส่งนี่แหละ เออ เอาจังสี่เลย ทีนี้อวิชชาต่างๆที่เขาไปรับมาหรือไปไปเอ่อ ไปทำมา เออเขาจะกลัว เขาจะกลัวบารมี กลัวตบะของหลวงปู่ เขาจึงก้มหน้า เออเขา เขาสู้ไม่ได้ เออ ทีนี้ก็บางคนเอ้า แล้วในเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้มีบารมีสูงส่งแล้ว ของมัน ทำไมไม่หลุดออกไป ของไม่หลุดหรอกเพราะมันไปผูกเอาไว้ อืม นี่ถ้าสมมติมันไปทำมันก็จะไปผูก ถ้าจะบอกก็คือมันต้องไปแก้ เห็นไหม เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ คนเราทำอะไรไว้ก็ต้องไปแก้สิ่งนั้น อืม การที่แม่จะพูดให้ฟังว่า สมมุติว่า สมมุติว่าทำของ นะคะ ทำของมันสำเร็จจริงไหม มันสำเร็จจริง แต่ทีนี้ ข้อเสีย ก็มี ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราทำผิดข้อห้าม เนาะ ทุกอย่างมันต้องมีข้อห้าม การทำของทำเสน่ห์มนตรา ของแท้นะลูก ถ้าของแท้นะ มันจะมีข้อห้าม อ่า เหมือนแม่หญิงก็เคย เคยมีคน จะมอบ เสน่ห์มนตราให้แม่ โดยสามารถดึงดูดเอา เงินทอง จากผู้ชายได้โดยง่ายได้ เราสามารถพูดแล้วเขาให้เราโดยง่ายๆนะ แต่ มันมีข้อห้าม เขาจะห้ามแม่ไม่ให้กินผักบุ้ง คือผักที่เป็นเถาวัลย์ทุกชนิดห้ามกิน และแม่ก็ชอบผักบุ้งชอบอ่า <laughs> ยอดตำลึงแบบเนี้ยกับกูไม่ไหว <laughs> กูต้องกินน่ะ เออ เออ ลูกกบ บอกป้าป้าถึงไหนแล้วปะ
บอกกำลังจะออกมา
ให้มันแวะตลาดไดมอนด์ ซื้อขนมจีนให้แม่สิบบาท แล้วก็เอากุ้งสดมาสัก ร้อยหนึ่งตัวใหญ่ๆหน่อย นะลูกนะ นะลูกนะ แล้วก็ให้มันซื้อผักบุ้งมากำหนึ่ง โทรเลย โทรเลย โทรเลยลูก โอ้ย อืม อันนี้พูดถึงคนทำของ เออ เขาบอกว่า เพราะว่าเขาเคยให้เพื่อนของแม่ เพื่อนของแม่ได้เงินจากผู้ชายเยอะมาก อืม แม่ แล้วแกก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้หญิงมึงอยากได้ไหม พี่ให้คนนี้ไปแล้ว แต่ถ้ามึงอยากได้พี่จะให้มึง กูสงสารมึง เออ มึงไม่ค่อยมีคนมาจีบ แกว่าอย่างนี้ เออ กูเห็นมึงลำบาก เอ่อ ทีนี้ก็ แม่ก็ว่าเอา ทีนี้เขาบอกว่า ถ้ามึงรับแล้ว มึงต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้ามึงทำไม่ได้ กูตาย แกว่าอย่างนี้ แม่บอกว่าแล้วมันต้องตัดปฏิบัติยังไง แกบอกว่าห้ามกินผักที่เป็นเถาวัลย์ เออ ผักบุ้งที่มันเลื้อยนะลูก ผักบุ้ง ผักตำลึง พวกเนี้ย เออ โอ้โห แล้วแตงมันก็มีเครือไหมวะ <laughs> โอ้โห มันห้ามเยอะว่ะ แม่บอกไม่ไหวค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนู หนู หนู หนูไม่เอา แกว่าถ้ามึงปฏิบัติไม่ได้ พี่ตาย ของจะกลับเข้าตัวแกนะ อืม ถ้าให้วิชากันไปแล้วต้องปฏิบัติให้ได้ แม่ก็เลยไม่เอาตอนนั้นน่ะ อันนี้คือประเด็นในกรณีถ้าอีเงิบมันทำของนะคะ ประเด็นที่สอง ทำไมมันจึงไม่มองหน้าหลวงปู่ คือใจมันไม่บริสุทธิ์ ลูกสังเกตไหม คนเราเวลาเราพูดกับคนเราต้องจ้องหน้าสิ เออ แบบว่าถ้าพูดแล้วหันข้างพูดน่ะ อันนี้คือเหมือนเขาแบบ ไม่บริสุทธิ์ใจกับเรา เหมือนเขามีความในใจ เหมือนเขากำลังแบบว่า ปกปิดเอ่อปกปิดความผิดหรือปกปิดความคิดที่ที่เป็นลบหรือความอิจฉาริษยาหรือปกปิดความที่ตัวเองสร้างอะไรไว้ที่มันมันบ่ถูกนะนะเออเหมือนตัวเองมีปมว่าตัวเองทำผิดทำพลาดมาแบบนี้เออตัวเองไม่ใช่คนที่ คิดดี อ่าเป็นคนคิดบ่ดีนะเออทำให้มันไม่กล้ามองหน้า ซึ่งทุกอย่างมันก็จะประจักษ์ต่อสายตาพวกเราอยู่แล้วว่า อีเงิบนะวันนี้มัน มันแรงเหลือเกินในเรื่อง เอ่อ ประเด็นประเด็นกระแสลบ เอ่อคือคนคนที่ไปติดตามมัน เอฟ ซี มันทวงบุญคุณทวงบุญคุณ อ่าขนาด เอฟ ซี มันแม่ฮักอีเงิบจ้างหมอลำนี่มัน เอฟ ซี มันไปทวงบุญคุณ มันบ้าหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องขึ้นอยู่กับอีเงิบ ถึงแม่บอกว่าถ้า เราเป็น เราเป็น เอฟ เราเป็นศิลปิน นะแล้ว เราสามารถจัดการอะไรได้ กับ เอฟ ซี ของเราถ้า เอฟ ซี เฮารักเราก็ต้อง ก็ต้องเป็นห่วงเราว่าเออพูดอะไรออกไปแล้วผลมันจะกลับมาที่ศิลปินเรายังไง แต่ เอฟ ซี เงิบไม่สนใจดาสะดาไส้เออ ดาประจานเขาเรียกว่า วิพากษ์วิจารณ์เออตอนนั้นก็บูลลี่อีหลาตอนนี้ก็เอาแล้วไปเล่นงานป๋อมแปมเลย หาว่าป๋อมแปมเอ่อไปเกาะอีเงิบ มีงานก็เพราะอีเงิบนะมันก็ไปอย่างนี้ทีนี้คนที่จัดการ เอฟ ซี ได้ก็คืออีเงิบไงเพราะนั้นเงิบเป็นคนที่มีความร้อนรุ่มในหัวใจ เขาไม่มีความ แม่ว่าเขาไร้ความปราณี เออเงิบเป็นคนเป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนที่ ทำทุกอย่าง เพื่อสนองตัณหาตัวเอง ส่วนใครจะเดือดร้อนยังไงเงิบไม่ได้สนใจ กับพ่อกับแม่เงิบก็ไม่ไม่ให้เกียรติลูกสังเกตเองเวลามันพ่อแม่คุยกับมันนะพี่นอบพี่เทานะแม่มันอยู่แบบนี้เลยนะ ต้องเอามือจับแบบนี้แล้วก็ ค่อยๆพูดกับลูกเหมือนกลัวลูกจะด่านะ อืมถามว่ามันมีคลิปออกมาไหมก็มีคลิปที่มันตะคอกพ่อตะคอกแม่มันก็มี เออ นั่นแหละให้ป๊าป๊าเอากุ้งโลละสองร้อยกว่าน่ะแต่ซื้อมา
แกรู้แกบอกว่ากุ้ง เท่า นิ้วโป้งอะ แกบอก
เอาเอาตัวใหญ่ๆหน่อย
เอาใหญ่กว่านี้เหรอ
อืม เอาใหญ่หน่อยที่โลละสองร้อยกว่าโลโลละสองร้อยสี่สิบน่ะ แม่แม่จะตำซั่วกุ้ง กุ้งสะดุ้งกินวันนี้ ยังไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> เออ ตอนแรกแม่ว่าจะไปกังนำทีนี้โทรไปเขาไม่ได้รับสายแม่ก็เลยว่า จะเอายังไงแม่ไม่แต่งหน้าเพราะว่าแม่จะไปฉีดโบท็อกไง แต่ก็ยัง รู้รู้ลูกค้าเขาเยอะก็ไม่รู้แม่โทรไปแล้วเขาไม่ได้รับสายแม่
สองร้อยสี่สิบ
อืมแล้ว แล้วแล้วนั่นแหละแล้วก็ทีนี้คือคนเราอะทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวลนะลูกนะ ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจเออ เราต้องจ้องหน้าเวลาเราคุยกับใครก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปหลบหน้าหลบตาก็หรอกแต่เหมือนอีเงิบเรามันนั่งก้มหน้าอยู่จังสิ มันมีความในใจมากมาย อ่าเอาแม่ประเด็นเพิ่มอีกเอ้ยแม่วิเคราะห์เพิ่มอีกเป็นสามประเด็นก็ได้เอาประเด็นที่สาม อ่าประเด็นที่สามมันอาจจะมีความทุกข์อยู่ในใจ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่พูดให้ใครฟังไม่ได้ เออคืออาจมันอาจจะมีความทุกข์ของมันอยู่ในใจลึกๆแต่มันจะไม่รู้จะทำยังไงมันไม่รู้จะอธิบายไม่รู้มันจะระบายยังไงนะมันเลยทำเป็นสเปะสปะไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เออเด้านาเด้าหลังสเปะสปะไปทั่วทิพย์แล้วเงิบตัวเนี้ยมันก็มีสามประเด็นนี้แหละไปเลือกเอาว่าอีเงิบอยู่ประเด็นไหนอันนี้แม่ก็ไม่ได้ยืนยันว่า อีเงิบเป็นอย่างนั้นอีเงิบเป็นอย่างนี้ในสามประเด็นที่แม่พูดนะอันนี้มันเป็นการวิเคราะห์แม่ไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าแต่ถ้าลักษณะแบบนี้มันจะ เพราะอะไรแบบนี้ค่ะ เคลียร์นะทุกคนเนาะแล้วเจอกัน <laughs> สวัสดีค่ะ เย็บเย็บขอบคุณ เอฟ ซี หลาหน่อยทุกคนเด้อขอบคุณที่ให้เกียรติแม่หญิงนะคะขอบพระคุณมีแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าจนกันแล้วกันรวยๆเฮงๆไปน้ำอีหลาเด้อลูกเด้อ